เรื่องของแอนนี่บรูคก็ปรากฏว่าได้คุณพ่อบุญธรรมแล้วนะครับเมื่อวานก็มีการบายศรีสู่ขวัญเจ้าตัวก็ร้องไห้เลยฮะก็บอกตัวเองฐานะไม่ดีเขาไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ก็โชคดีที่มีคนเข้ามาอุปการะ ดูแลนะครับทำให้อนาคตของน้องทีฆายุน่าจะสดใส มากขึ้นกว่านี้ โดยผู้สื่อข่าวรายงานมานะครับว่าแอนนี่บรูคพาน้องทีฆายุเดินทางมาที่วัดเสนา เสนารามวรวิหาร ที่อยุธยานะครับเพื่อทำพิธีบายศรีสู่ขวัญส่งมอบน้องทีฆายุให้เป็นลูกบุญธรรมของคุณหมอชลทิศ สินรัชตานันท์ ซึ่งในพิธีเนี่ยมีแพทย์หญิงสิริพรธนินทรานนท์เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลเลิศศิลป์เป็นน้องสาวของคุณหมอชลทิศนะครับ เป็นผู้ที่มาแทนพี่ชาย ทำพิธีแทน โดยมีพระราชเมธีพระราชเมธากรกวีเจ้าอาวาสวัดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมกับพระภิกษุเก้ารูป ได้สวดบทพาหุงและก็มงคลจักรวาลใหญ่ให้กับแอนนี่และก็แพทย์หญิงสิริพร บทสวดนี้เป็นบทสวดชนะมารทั้งปวงในระหว่างสวด น้องทีฆายุก็ร่าเริงแจ่มใสตามประสาเด็กๆนะครับ สร้างความเอ็นดูให้กับญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมภายในพระอุโบสถ พอเสร็จสิ้นเจ้าอาวาสก็ผูกสายสิญจน์ที่ข้อมือทั้งสองคน ทั้งสองข้างให้กับน้องทีฆายุ รวมทั้งญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมก็ร่วมกันผูกข้อมือ แอนนี่เนี่ยร้องไห้เลยฮะทั้งปลื้มใจ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งระหว่างผูกข้อมือน้องทีฆายุพระสงฆ์นั่งสวด พระสงฆ์ที่นั่งสวดรูปที่สองก็เอ่ยปากบอกทักแอนนี่ว่าเคยเห็น เคยเห็นฟิล์มมาไหว้พระที่วัดใช่ไหมทำให้แอนนี่ถึงกับหยุดนิ่งและก็ตอบกลับว่าเดี๋ยวนักข่าวได้ยิน <laughs> ก็มีบางช่วงเนี่ยนะครับ คือทางคุณหมอสิริพรก็บอกว่าการทำพิธีวันนี้ได้มาแทนที่พี่ชาย มาทำแทนพี่ชายเนื่องจากติดงานสำคัญในต่างประเทศหลังจากทำพิธีที่วัดแล้วจะทำพิธีรับขวัญที่บ้านอีกครั้ง ส่วนเรื่องการเลี้ยงดูน้องทีฆายุก็ยังคงให้แอนนี่เลี้ยงต่อไปนี่แหละ จะใช้นามสกุลของพี่ชายหรือไม่ก็ต้องพูดคุยกันอีกรอบหนึ่ง การที่พี่ชายต้องการรับน้องทีฆายุมาเป็นบุตรบุญธรรมก็เพื่อจะดูแลและส่งเสียให้ได้รับการศึกษาให้ได้รับในสิ่งที่ดีเป็นเกียรติภูมิของน้องทีฆายุ เรารู้ปัญหาของน้องแอนนี่เป็นอย่างดีทั้งพี่ชายเองก็สงสารก็อยากจะให้น้องทีฆายุเป็นเด็กที่ดี จึงได้รับไม่มีเจตนาอย่างอื่นหรอกครอบครัวของตนมั่นใจบอกมีความพร้อมทั้งฐานะการเงินสามารถจะดูแลน้องทีฆายุได้ตลอดไป ได้พูดคุยกับแอนนี่แอนนี่เองก็พร้อมจะยกทีฆายุให้เป็นบุตรบุญธรรมและทำตามกฎหมายทุกอย่างก็ถือว่าทีฆายุเป็นบุตรบุญธรรมของหมอตามพิธีทางการศาสนาแล้ว เหลือเพียงแค่ขั้นตอนทางกฎหมายแค่นั้นเอง แอนนี่เองก็บอกว่าตั้งใจมาทำบุญ กฐินที่วัดพนัญเชิงเสร็จแล้วก็เดินทางมาทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมให้กับหมอชลทิศ ซึ่งตัวเองเนี่ย ก็เคารพนับถือหมอก็มั่นใจว่าน้องทีฆายุจะได้รับในสิ่งที่ ควรจะได้รับเช่นการศึกษาเล่าเรียนความเป็นอยู่เมื่อทำพิธีแล้วก็สบายใจหมดห่วงดีใจ ก็เนี่ยครับน้องเองก็บอกครับบอกว่าแอนนี่ก็บอกว่าตัวเองก็ ไม่มั่นใจว่า ทั้งฐานะการเงินเนี่ยจะดูแลดูแลน้องได้ดีไหมแต่พอพอมีคนมารับอุปการะเป็นบุตรบุญธรรมตัวเองก็รู้สึกว่า น้องมีหลักประกันของชีวิตนะฮะมีเสียงนะครับลองไปฟังดูฮะ
ตั้งใจที่จะรับน้องทีฆายุเป็นบุตรบุญธรรมนะคะตั้งแต่น้องแอนนี่คลอดลูกใหม่ๆนะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็ดูแลแอนนี่มาตลอดนะคะสนิทกับแอนนี่มานานแล้วรู้จักแอนนี่ดีคืออาจารย์ชลทิศสินรัชตานันท์ ท่านก็อยากจะอุปการะน้องทีฆายุเป็นบุตรบุญธรรมเดี๋ยวคืนนี้ก็คือหลังจากนี้เดี๋ยวอาจารย์จะรับทางจัดการในครอบครัวอีกทีหนึ่งคือรับขวัญ ลูกทางในครอบครัวอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ก็คือทางพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยก็ให้ดิฉันมาทำแทนไปก่อนเพราะว่าท่านกลับมาไม่ทัน
เรื่องหรือยังครับ
อ๋อ ทาง ทางนักร้องหนุ่มได้ ได้ได้
อือฮึ
ร่อนหมายศาลมาแล้วค่ะ
อือฮึ
อ่า หนูได้รับเมื่อวันที่ อ่า น่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด วันที่ขอขมา
อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ได้รับวันนั้นแหละค่ะ
ตอนนี้ตั้งรับยังไงบ้างครับ
อืม ก็ต้องสู้ค่ะ ต้องสู้ต่อไป
ห่วงหรือกังวลอะไรไหมคะ
อืม ไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มี
ก็คือตอนตอนนี้ให้ทางผู้หญิงเป็นคนดูแลทั้งทั้งทั้งตอนที่เราฟ้องเขาแล้วเขาฟ้องเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกอย่างค่ะอันนี้คือทางนักร้องนี่เป็นคนฟ้องใช่ไหม
อืม อย่างคุณแอนนี่เอง ใช่ฟ้อง
อ่า เท่าที่เห็นในสำนวน เอ่อ ทางนักร้องเขาเป็นคนฟ้อง แต่ว่าให้ทางบริษัทยื่นให้นะคะ
อื
อืม
จะเป็นอย่างนั้น
มถ้าศาลนั้นนี่แอนนี่จะเดินทางไปเองไหมคะ
อ่า ถ้าไม่มีความจำเป็นก็คงไม่อะค่ะ
นี่ยังกังวลส่วนไหนบ้างไหมครับ <coughs>
อืม ไม่ ไม่ ไม่ค่อยกังวลอะไรแล้วอะค่ะ ก็คือ ก็คือถ้าเกิดว่าเราจิตใจเราฟุ้งซ่าน จิตใจเราร้อนรน คือน้องก็จะได้รับไปด้วยอะค่ะ
อืม
หนูก็พยายามแบบ คือพยายามที่จะปล่อยให้มันเป็น เป็นไปตาม เป็นไปตามคำวิถีของศาลน่ะค่ะ
อือฮึ
อืม
ก็คือแล้วแต่การพิจารณาคดี
อืมนี่ครับก็ ชื่นใจนะฮะ ตัวคนเป็นแม่น้องก็โอ้โหจ้ำม่ำน่ารักน่าชังครับเมื่อวานใครเห็นก็ อดไม่ได้ต้องเข้าไปทักทายนะฮะ เลี้ยงเก่งเหมือนกันแก้มตุ้ยเลยฮะ